หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เบียร์มา เบียร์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  เบียร์ แนะนำตัวนะครับคุณทำอาชีพอะไรครับ
ค่ะ แม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านนะครับเอาละแม่บ้านเบียร์มาอยู่กับเราคุณพร้อมนะครับ
ค่ะ
คุณพร้อมนะฮะคุณพร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ ค่ะ
ยังไม่พร้อม
พร้อมเถอะ
โอเคไปกันเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำรายการเนี่ยท่านจะเป็นคนกำความลับนี้ไว้นะฮะว่าตามผม เจ้าที่เจ้าทางจ้ะ
เจ้าที่เจ้าทางจ้ะ
อยากจะได้กล้องโกโปร
อยากจะได้กล้องโกโปร
เอาไปติดรถ
เอาไปติดรถ
เวลาผัวขับไปไหน
เวลาผัวขับไปไหน
จะได้รู้ว่ามันออกนอกเส้นทางหรือเปล่า
จะได้รู้ว่ามันออกนอกเส้นทางหรือเปล่า
หนึ่งหลักถูกไหมจ๊ะ
หนึ่งหลักถูกไหมจ๊ะ
เอาละถูกหนึ่งหลักนะเจ้าที่เจ้าทางจ๊ะ
เจ้าที่เจ้าทางจ๊ะ
ฉันเปลี่ยนใจละ
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว
ผัวฉันเป็นคนดีฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอก
ผัวฉันเป็นคนดีฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอก
โอ้แต่น้ำเสียงก้ำกลืนมาก ฉันจะเอากล้องที่ได้
ฉันจะเอากล้องที่ได้
ไปติดหน้ารถจักรยาน
ไปติดหน้ารถจักรยาน
เวลาปั่นไปตลาด
เวลาปั่นไปตลาด
จะได้เป็นหลักฐาน
จะได้เป็นหลักฐาน
เวลาตบกับแม่ค้า
เวลาตบกับแม่ค้า
สองหลักถูกไหมจ๊ะ
สองหลักถูกไหมจ๊ะ
ถูกไหมจ๊ะ
อ่าเจ้าที่เจ้าทางจ๊ะ
เจ้าที่เจ้าทางจ๊ะ
ฉันเปลี่ยนใจละ
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว
ฉันจะแอบติดไว้หัวเตียง
ฉันจะแอบติดไว้หัวเตียง
สามหลักถูกไหมจ๊ะ
สามหลักถูกไหมจ๊ะ
อ่าเจ้าที่เจ้าทางจ๊ะ
เจ้าที่เจ้าทางจ๊ะ
ฉันเปลี่ยนใจละ
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว
เอ๊ะหลายใจจริงๆเลย
ฮะ ฉันไปขายดีกว่า
ฉันจะเอาไปขายดีกว่า
โอเคเผื่อได้เงินมา
เผื่อได้เงินมา
ก็เก็บเอาไว้นั่นแหละจ้ะ
ก็เก็บเอาไว้นั่นแหละจ้ะ
ในหัวพิธีกรคิดแต่เรื่องชั่วร้ายสี่หลักมีไหมจ๊ะ
สี่หลักมีไหมจ๊ะ
อ่า เจ้าที่เจ้าทางจ๊ะ
เจ้าที่เจ้าทางจ๊ะ
มาขนาดนี้
มาขนาดนี้
ฉันขอห้าหลักเลยได้ไหมจ๊ะ
ฉันขอห้าหลักเลยได้ไหมจ๊ะ ได้ ได้ ได้
อุ้ย
โอ๊ย
อันไหนอะ
เจ้าที่เจ้าทางไม่ให้ฮะไม่ให้ คุณผิดไปหนึ่งหลักครับแก้ไขหนึ่งหลักหมื่นพันร้อยสิบหน่วยหนึ่งหลัก
หลักสิบค่ะ
แก้ไขหลักสิบนะครับหมุนไปอีกทางหมุนไปอีกทางโอเคอีกทางครับ
หลักนี้นะคะ
อ่า กลายเป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เจ้าที่เจ้าทางจ๊ะ
เจ้าที่เจ้าทางจ๊ะ
ดิฉันขอโอกาสเถอะ
ดิฉันขอโอกาสเถอะ
ห้าหลักถูกไหมจ๊ะ
ห้าหลักถูกไหมจ๊ะ โอ๊ย
มันเกิดอะไรขึ้นฮะไหนลองดูซิ
หลักนี้แน่เลย
หนึ่งหมื่น หกพัน นี่ มาผิดหลักร้อยนะฮะโอเค นี่ โอ้โหมันผิดหลักร้อยครับเอาไป